สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เอพาเพื่อนๆมาที่ Saugus Iron Work นะคะ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งของอเมริกาค่ะ อยู่ในเมืองซอกัส รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งวันนี้เขาไม่อนุญาตให้เข้าไปข้างใน ก็เดี๋ยวเอจะพาเพื่อนๆเดินเข้าไปดูบรรยากาศรอบๆบริเวณนะคะ ตามมาค่ะ
เรามาเริ่มต้นตั้งแต่ป้ายด้านหน้ากันเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะชื่อว่า Saugus Iron Works นะคะ เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะก็จะมีลานจอดรถที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ป้ายนี้นะคะจะบอกว่าไม่มีการให้บริการในเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ แต่มีห้องน้ำบริการจันทร์ถึงศุกร์นะคะ ตัวอาคารตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารบริการนักท่องเที่ยวค่ะ ก็จะเป็นบริการให้ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสถานที่นี้นะคะ โดยตัว Saugus Iron Works เนี่ยนะคะ ก็เป็นเสมือนโรงงานเหล็กอะค่ะ ตั้งแต่สมัยปี 1600 นะคะ ซึ่งในสมัยนั้นนะคะ อเมริกาเนี่ยยังเป็นอาณานิคมของยุโรปอยู่ค่ะ โดยตั้งอยู่ริมแม่น้ำซอกัสนะคะ ชาวยุโรปเนี่ยก็ได้นำทักษะฝีมือนะคะ มาสอนให้กับวัยรุ่นในอาณานิคมแมสซาชูเซตส์ค่ะ สถานที่นี้นะคะมีเนื้อที่ประมาณ 12 เอเคอร์นะคะ หรือประมาณ 30 ไร่ค่ะ จะมีพื้นที่นะคะเกี่ยวกับกังหันน้ำ เตาหลอมโลหะ แล้วก็บ้านโบราณในยุคศตวรรษที่ 17 ค่ะ โดยจุดนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนกับสถานที่ประวัติศาสตร์ของอเมริกาที่หนึ่งนะคะ ที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าเป็นสถานที่กำเนิดอุตสาหกรรมเหล็กในอาณานิคมอเมริกาค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะ ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษมาก่อนนะคะ โดยที่คนอังกฤษหรือคนยุโรปในสมัยนั้นเนี่ยนะคะ ก็ได้ล่องเรือนะคะ มาจนกระทั่งมาพบประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็ขึ้นมาบนแผ่นดินอเมริกา โดยสมัยก่อนเนี่ยนะคะ ก็คือมีอินเดียนแดงอาศัยอยู่ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลยได้มาตั้งรกรากที่นี่ แต่ในขั้นแรกๆนะคะ เขาก็ได้ส่งพวกเหมือนเครื่องบรรณาการนะคะ กลับไปที่ประเทศอังกฤษก่อนนะคะ กว่าที่จะประกาศอิสรภาพเป็นประเทศอเมริกาในปัจจุบันค่ะ ป้ายตรงนี้นะคะก็จะเป็นการบอกถึงประวัติความเป็นมานะคะว่ามีต้นกำเนิดมายังไง แล้วก็มีความเป็นสถานที่แรกๆนะคะ ในอุตสาหกรรมเหล็กของประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็พูดถึงเรื่อง การใช้น้ำในการ ทำเหล็กนะคะ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกถ่านหงถ่านหินอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของอุตสาหกรรมเหล็กในสมัยนั้นค่ะ ถ้าเป็นภาวะปกตินะคะ สถานที่เนี่ยนะคะก็จะมีการจำลองวิธีการตีเหล็กให้ดูด้วยนะคะ ว่าในสมัยโบราณเนี่ยกว่าเขาจะทำเหล็กหรือว่าทำวัตถุพวกหม้อโลหะอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น ด้ามมีดด้ามพร้า อะไรต่างๆพวกนี้นะคะ กว่าจะทำได้แต่ละครั้งเนี่ยก็คือจะต้องมี วิธีการหรือขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งก็จะมีผู้คนมาเดินเล่นนะคะ มา ชมธรรมชาติ แล้วก็มาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ค่ะ
ต้นไม้ที่เห็นด้านหน้านี่นะคะ เป็นต้นไม้ตั้งแต่สมัยนู้นเลยนะคะ แต่เขาไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ ต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ทำเหล็กนะคะ ซึ่งด้านหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเป็น เหมือนโรงงานขั้นตอนการทำเหล็กค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นเหมือนตัวอาคารยื่นลงไปนะคะ อยู่เหนือด้านบนของโรงงานนะคะ แล้วก็จะมีคล้ายๆกับ รถลากนะคะ ที่เอาไว้สำหรับขนพวกวัตถุดิบที่ใช้ในการทำเหล็กนะคะวางอยู่ ตรงนี้จะมีลักษณะคล้ายๆบ่ออะค่ะ แต่ว่า ด้านล่างอะเป็นเหมือนกับเตาหลอมโลหะ เอกคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นปล่องไฟค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีแบบ ตะแกรงไม่ให้ของตกลงไป
อันนี้เก่ามากๆเลยนะคะ ก็เลยจะต้องมีไม้ค้ำ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ตรงนี้นะคะ แม่น้ำตรงนี้ชื่อว่า Saugus River นะคะ ก็เป็นแม่น้ำซอกัสค่ะ ไหลผ่านพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ซึ่งแม่น้ำตรงนี้ก็จะใช้ในอุตสาหกรรมเหล็กนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะคะเพื่อนๆ ป้ายตัวนี้นะคะก็จะเป็นการบอกข้อกำหนดในระหว่างโควิด-19 นะคะ ก็คือทุกคนจะต้องใส่แมสเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันคนอื่นค่ะ อันนี้คือตัวโรงงานทั้งหมดเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะเห็นว่าเป็นแบบไม้เก่ามากๆเลย ซึ่งเขาบอกว่าอาคารพวกนี้นะคะ สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 17 นะคะ ก็มีความคงความเหมือนกับว่าอนุรักษ์ไว้ให้เห็นวิถีชีวิต วิถีการดำเนินชีวิตของคนอเมริกันในสมัยก่อนนะคะ ว่ามีความเป็นอยู่แล้วก็มีการใช้ชีวิตกันยังไงนะคะ ตรงนี้จะเป็นรางน้ำนะคะ ก็จะมีการปล่อยน้ำตามรางพวกนี้ค่ะ ใช้ในอุตสาหกรรมเหล็กค่ะ
เมื่อกี้เรายืนอยู่ตรงยอดตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราจะเดินมาดูข้างล่างกัน ตรงนี้จะเป็นเหมือนกังหันน้ำนะคะเพื่อนๆ ที่เวลาที่เหมือน ถ้าเรียกสมัยนี้ก็เหมือนเวลาเครื่องจักรมันทำงานเนาะ เขาปล่อยน้ำมาตามรางน้ำเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้กังหันตัวนี้หมุนค่ะ ซึ่งก็น่าจะเป็นการดึงน้ำจากแม่น้ำตรงนี้นะคะ ขึ้นมาใช้ในโรงทำเหล็กนี้ค่ะ สูงเหมือนกันนะเนี่ย แฮ่ ไม่กล้าเดินต่อแล้ว ถ้าเป็นช่วงสถานการณ์ปกตินะคะ ที่นี่เขาก็จะมีการสาธิตวิธีการทำเหล็กตั้งแต่สมัยโบราณให้ดูด้วยค่ะ แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็เลย ปิด ชั่วคราวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวด้วย ก็คือตั้งแต่เดือน November พฤศจิกายนจนถึงเดือนเมษก็คือพฤษภาคมนะคะ ถ้าหากว่าเขาเปิดปกติอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเอจะพาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งนะคะว่าการทำเหล็กในสมัยโบราณเนี่ยเขาทำกันยังไงค่ะ อยากกระโดดลงไปดูข้างล่างนะ แต่ไม่กล้ากระโดดลงไปข้างล่างกลัวขาหัก แก่แล้วอะไรไม่มี
ตรงนี้นะคะจะเป็นตรงใต้ฐานที่เราไปยืนอยู่ตรงที่เหมือนบ่อน้ำเมื่อกี้อะค่ะ เขาบอกว่าตรงนี้คือบริเวณที่เขาใช้ในการขึ้นรูป ของโลหะนะคะ ตัวบ้านที่เป็นโรงงานพวกนี้นะคะ ก็คือบ้านตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 17 เลยนะคะ ที่เขายังคงเก็บรักษาเอาไว้ค่ะ ก็จะดูมีความเก่าความขลังเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าน้ำนะคะ ตรงนี้เขาจะเรียกว่าลุ่มแม่น้ำนะคะ ซึ่งก็จะมีท่าน้ำแล้วก็มีตัวอาคารที่เอาไว้สำหรับที่จะ เป็นเหมือนกับจอดเรืออะไรพวกนี้นะคะ ขนส่งพวกวัตถุดิบแล้วก็ สิ่งของที่ โรงเหล็กเนี่ยได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะล่องจากตรงท่าน้ำเนี่ยนะคะ ออกไปสู่มหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ น้ำตรงนี้ก็จะไหลอยู่ตลอดเวลานะคะ
ตรงนี้มีเรือด้วยนะทุกคน น่าจะเป็นเรือตั้งแต่สมัยโน้นนะคะ เขาก็เอามาจำลองไว้ให้ดูว่าตั้งแต่สมัยนู้นเนี่ยเขาใช้เรือแบบไหน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า ตัวอาคารเกือบๆทุกๆอาคารเลยนะคะ จะมีกังหันน้ำอยู่ เพราะว่าสมัยก่อนเขาใช้พลังงานน้ำนะคะ ในการหมุน มันก็เลยทำให้ทุกๆอาคารเลยมีกังหันน้ำอยู่นะคะ
นอกจากกังหันน้ำแล้วนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีปล่องไฟนะคะ เพราะว่าในการตีเหล็กเนี่ยนะคะ ก็จะต้องใช้ความร้อนนะคะ ในการเผาเหล็กก่อน ถึงจะตีเหล็กแล้วก็ขึ้นรูปได้นะคะ ก็เลยมีปล่องไฟอยู่ด้วยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแม่น้ำซอกัสนะคะ ที่จะไหลผ่าน บริเวณนี้นะคะ อาคารนี้นะคะจะเป็น Blacksmith Shop นะคะ ก็คืออาคารของช่างตีเหล็กนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการตีเหล็กแล้วก็ขึ้นรูป ตัวเหล็กให้มันเป็นวัตถุต่างๆตามต้องการนะคะ ด้านหลังนะคะจะมีเก้าอี้นะคะไว้ให้นักท่องเที่ยวไว้นั่งพักนะคะ แล้วก็ชมธรรมชาติ เพราะว่าบริเวณตรงนี้ก็คือสงบร่มรื่น แล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะ เอกพาเพื่อนๆมาเที่ยวสถานที่ประวัติศาสตร์ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ก็คือการเที่ยวนะคะ นอกจากที่เราจะเสพ ความสวยงาม ความสนุกสนานแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเสพความรู้ ก็คือเรียนรู้กับสถานที่ที่เราไปท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะ การที่เราเรียนรู้ประวัติศาสตร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย หรือว่าประวัติศาสตร์ชาติไหนๆนะคะ ก็เป็นการทำให้เราได้รู้รากเหง้าของที่ที่เราได้ไปเยี่ยมชมนั้นด้วยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศอเมริกานะคะ จะมีแบบเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆ แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวบางที่อาจจะยังไม่มีใครเคยนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็น เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วพอพูดถึงอเมริกาก็จะต้องคิดถึงสถานที่ยอดนิยมที่นู่นที่นี่ที่นั่น ซึ่ง หลายๆคนก็จะเคยเห็นหรือว่าอาจจะมีคนเคยพาไปมาบ้างแล้วนะคะ เอกก็จะพยายาม เปิดสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆที่อาจจะยังไม่มีใครพาเพื่อนๆไป หรือเพื่อนๆอาจจะ ยังไม่เคยรู้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนสถานที่จำลองนะคะ พื้นที่ทั้งหมดของ Saugus Iron Works นะคะ ซึ่งก็จะเห็นมุมมองทั้งหมดเลยว่าตรงนี้ก็จะคือมีแม่น้ำไหลผ่าน แล้วก็จะมีตัวอาคารนะคะ ที่เป็นอาคารเมนหลักๆอยู่ประมาณ 4-5 อาคารด้วยกันนะคะ เป็นเหมือนขั้นตอนที่แสดงให้เห็นถึงกระบวนการทำเหล็กในอุตสาหกรรมเหล็กของอเมริกานะคะ ก็จะมีตัวเลขกำกับว่าอาคาร 1 2 3 4 เนี่ยคือตัวไหนบ้างนะคะ ส่วนทางด้านบนนะคะ ก็จะแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงนะคะ ระหว่างมหาสมุทรแอตแลนติกนะคะ กับ แม่น้ำซอกัสนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเห็นว่า มีแม่น้ำสายเล็กๆนะคะ ไหลจากตรงนี้นะคะก็คือ Saugus River ไปจน เชื่อมต่อไปจนถึงมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะบอกว่า Saugus Iron Works เนี่ยนะคะ ต่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1646 ค่ะ สำหรับการท่องเที่ยวของเราในวันนี้นะคะ เอกก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ทั้งความรู้ แล้วก็ได้ทั้ง ชมความสวยงามของสถานที่นะคะ แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหน หรือจะพาเพื่อนๆไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย